เห็นต้นแล้วอาจจะบอกว่ายังจะใส่อีกเหรอพลูโต ดูจากทรงแล้วก็รู้ว่ากะให้ตายในหน้าที่ แต่ว่าหน้าที่ของเราคือรักษาเอาไว้ นี่เป็นอย่างนี้นะฮะอาการ
นี่ขนาดใช้
คงทำทุกอย่างแล้วพี่ผมว่า มาเจอพลูโตหน่อย อันนี้ถ่ายไว้เป็นหลักฐานครับว่าถ้าตายก็อย่าโทษพลูโตนะครับ เพราะอาการแบบนี้ มาวัดกันไป จัดไป เดี๋ยวจะกลับมาดูอีกที 2 เดือนฮะ
2 เดือน
ถ้าต้นนี้รอดว่าไงพี่
นะ ถ้าต้นนี้รอดอ่ะ ก็คือคงขายดีอ่ะ
<laughs> เราวัดกันแบบนี้เลยนะครับ โอเค จัดไป
เฮ้ยรอดเลยเฮ้ย
นี่เป็นไงแขนงพึบ
ต้นนี้แหละมันหนัก
อาการคง
นี่ต้นนี้นะครับ
ต้นนี้อาการหนักกว่าแต่ต้นโน้น ไปแล้ว
ต้นนั้นไปแล้ว
ไป
ต้นนู้นไปซะแล้ว เรียกว่าดูดีกว่าคราวที่แล้วเยอะฮะ2 เดือนสังเกตว่าตาม กิ่งแขนงมาเยอะมาก ใบที่ออกมาคุณภาพดีใช้ได้ ได้